สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม วันนี้เข้ามาพี่น้องมาอยู่ที่ ตลาดคลองถมนะครับ ตลาดคลองถมอยู่ ในเขตพื้นที่ของ
เดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดูนะครับลูกปื๊ดนะฮะ
เที่ยวไหนเนาะครับจะเป็น ตลาดคลองถมกับตลาดหลักของ ทางกรุงเทพนะครับจะเป็นตลาดเกี่ยวกับ ขายของส่งทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องเสียง เครื่องใช้ไฟฟ้า ทั่วไป หรือว่าจะเป็น สินค้าเกี่ยวกับ เกี่ยวกับรถยนต์ มีหลากหลายครับตัวนี้ จะเป็นส่วนมากจะเป็นสินค้าขายส่งนะครับ
อยู่บ่มีผู้สอน ชีวิตที่อับเฉา มีเขาหรือมีเธอ ยามเมื่อหัวลงตองพอ
สินค้ามีหลากหลายครับให้เลือก สำหรับคนที่ อยากได้ของใช้ ถือว่าเป็นสินค้า ในราคาที่ บ่ได้แพงปานใด สามารถซื้อแล้วก็ ไปขายต่อได้ครับในราคาขายปลีกอันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นราคาสินค้าขายส่ง
อะไรพี่
สินค้ามีหลายลำโพงบลูทูธก็หลายครับ อันนี้จะเป็นโซน ข้างในนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปทาง โซนที่เป็นข้างนอกนะครับ
ชั้นสอง ศูนย์รวมสินค้าท่องเที่ยวสำเร็จรูป ผลิตโดยคนไทย รับประกันสองปีหรือว่า
เพิ่มขึ้นด้วยเออ
เอฟ ซี เลือกโปรดีๆให้กับบ้านด้วยนะคะ
ครับผม สามพันหนึ่ง หรือเจ็ดหนึ่ง มีคน
นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นกับ เกี่ยวกับ จักรยานนะครับจักรยานปั่นเสือบิ๊กไบค์ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับหลากหลาย
เงิน
เออตัดสินใจแล้ว เราจะไปที่เขาลูกนั้น อย่าถามเหตุผลไม่ได้ชอบหรอก แต่มันเป็น feeling
แมสก็มีหลายนะครับ อันนี้จะเป็นโซนข้างนอกนะครับ ลำโพง บอก รองเท้าเตอร์ก็โคละร้อย นี่ก็จะเป็นโซน รองเท้านะครับ คู่เท่าไหร่นะครับ ร้อยเดียว ใช้มสามสามได้ไหมครับ นี่เป็นโซนรองเท้าครับ พี่โซ่ นี่ก็ใช้ได้หมดนะครับคนละครึ่งมสามสาม อันนี้ก็จะเป็นโซนของกุญแจนะครับ ซื้อเป็นชุดแบบนี้ก็ได้ครับ มีหลากหลาย อันนี้ชุดเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นชุดร้อยห้าสิบนะครับ กุญแจก็หลายนะครับ มีหลากหลายสินค้าให้สนใจให้เลือกให้ชมนะครับ พี่น้องท่านใดอยู่ไกลแวะมา ชมมาซื้อเลือกหาอะไรครับ สินค้ามีหลากหลายเลยครับ ครับ สินค้าเกี่ยวกับพวก การก่อสร้างก็มีเหมือนครับ เป็นแผ่นซีดี เป็นไฟฟ้า ระบบโซลาร์เซลล์ก็มีครับหาซื้อที่นี่ได้ เดี๋ยวจะเป็นแมส นี่ สินค้าหลากหลายทั่วไปจริงครับ หลากหลายทั่วไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวฝากพี่น้องเบิ่งติดตามกับ คลิปต่อไป กับอ่าคลิปสองของ อ่าคลองถมนะครับวันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศคลองถม ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ